อันนี้เรื่องพันธุกรรมคาดว่าปีนี้จะออกหนึ่งข้อเหมือนเดิม ปีที่แล้วก็ออกหนึ่งข้อเนาะให้เงื่อนไขมาเป็นตารางพันธุกรรมมักจะให้เป็นตารางและมักจะเป็นข้อสอบที่ง่ายค่ะ พันธุกรรมออกมาง่ายทุกปีเก็บคะแนนแต่จริงๆหกข้อที่ผ่านมาไม่มีข้อไหนยากเลยเนาะ ไปดูคำถามกันเลยคำถามอยู่ข้างล่างค่ะจากข้อมูล ข้อมูลข้างบนเนี่ยแหละเยอะแยะมากมายข้อใดกล่าวถึงการถ่ายทอดทางพันธุกรรมในครอบครัวนี้อีกแล้วข้อสอบวิทย์ไม่ถูกต้อง เขาถามข้อที่ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องเออข้อไหนไม่ถูกต้องก็ไล่ไปหาข้อที่ไม่ถูกต้องค่ะ อันนี้ไม่มีทางเลือกต้องเช็คจากช้อยเช็คจากตัวเลือกข้างล่างแล้วตัดออก อันแรกเขาบอกว่าลูกชายก็ดูช่องที่เป็นลูกชายเนาะลูกชายมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนพ่อสามลักษณะก็ไล่ไปทีละอย่างเลยลูกชายเหมือนพ่อ อันแรกใช่เลยอันที่สองมีติ่งหูเหมือนกันนิ้วโป้งเหมือนกันไอ้ทรงผมเนี่ยมันไม่ใช่พันธุกรรมตัดออกค่ะเพื่อป้องกันการที่เราจะหลงลืมว่าเราไปเช็คมันอีก เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ตัดออกไปเลยอย่างแรกไม่ต้องไปสนใจทรงผมไม่ใช่พันธุกรรมการห่อลิ้นเพราะฉะนั้นเหมือนแค่สามอย่างข้อนี้ถูกต้อง ถัดมาเขาบอกว่าลูกสาวมีลักษณะพันธุกรรมเหมือนแม่หนึ่งลักษณะลูกสาวก็ดูลูกสาวกับแม่ค่ะ ลูกสาวกับแม่เหมือนหนึ่งลักษณะถูกต้อง ถัดมาลักษณะทางพันธุกรรมของลูกชาย ของลูกชายนะเหมือนแม่มากกว่าก็เช็คคู่กันไปข้อสอบพันธุกรรมจะออกลักษณะนี้ค่ะทุกปีเลย ลูกชายกับแม่โอเคไหมเช็คคู่กันไปลูกชายกับแม่เขาบอกว่ามีมากกว่าก็คือเหมือนกี่อย่างอะลูกชายกับแม่ลูกชายกับแม่เหมือนอยู่สองอย่างค่ะเขียนเลขกำหนดไป เขาบอกว่ามีมากกว่าแสดงว่ามันต้องมากกว่าเขียนเครื่องหมายแทนค่าลงไปง่ายๆเลยเราจะได้ไม่หลงเนาะมีมากกว่าลูกสาวที่เหมือนแม่ลูกสาวที่เหมือนแม่ลูกสาวเหมือนแม่กี่ช่องเลย เหมือนแม่ช่องเดียวเพราะฉะนั้นลูกสาวเหมือนแม่แค่หนึ่งอย่างนะข้อนี้ถูกต้องแทนค่าไปเพราะพอเราอ่านเยอะๆอย่าลืมว่าเราอ่านเยอะเนาะอ่านเยอะมากอ่านเยอะๆเดี๋ยวเราจะหลงลืมเขียนตัวเลขหรือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ากำหนดลงไปด้วย เหลือข้อที่สี่ข้อที่สี่ถูกต้องแน่นอนแต่อย่างที่ครูวันเน้นอีกทีว่าเช็คว่าข้อที่ถูกเนี่ยมันถูกแน่ๆอย่าแบบเอ้ยข้อนี้ต้องเป็นคำตอบแน่นอนเลยมาดูข้อที่สี่ก่อนข้อที่สี่เขาบอกว่าลูกชายเหมือนพ่อลูกชายนะเหมือนพ่อมากกว่าที่ลูกสาวเหมือนพ่อก็ดูลูกชายกับพ่อ ลูกชายกับพ่อเนาะหนึ่ง สอง สามโอเคไหมลูกชายเหมือนพ่อทั้งหมดคือสามลักษณะ ลูกสาวเหมือนพ่อกี่ลักษณะเอ่ยลูกสาวเหมือนพ่อทั้งหมดเลยสี่ลักษณะ โอเคไหมเพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงเป็นข้อที่ผิดไม่ใช่คำตอบ แค่นี้